ยวเด้อ
สวัสดีทุกคนเลยนะครับ มากินข้าวด้วยกัน
ไอ้นุเราไปลดความอ้วนแล้ว
เรื่องละสิบจานหมูครับ
สงสัยโดนทักว่าแบบมีพุง พี่นุกเด้บอกเงียบเลย
หมูทอดกระเทียม
ฮะ
หมูทอดกระเทียม
หมูทอดกระเทียม
ตรงหมูไอ้เจ้าเบียร์ ครับ
มีอะไรก็ใส่เข้าไป ถามคุณติ๋วดิ
อร่อย อร่อย
แบบนี้
ใส่กระเทียมที่หลังเด้อ จำไว้นะ หมูทอดกระเทียมอะ
มันจะใหม่มั้ย
แม่น พี่เพชรกินกาแฟ FC เพชรกินกาแฟเข้าไป ตอนเช้าใครจะไม่กินข้าว นู่นน่ะ สายๆ
11 โมงอะ
11 โมง เอฟซีกินข้าวกันเด้อ มีปลาอีฮือ นี่คือปลาอีฮือ
เขาก็เรียกปลาอีฮือ
ภาษาอีสานเรียกปลาอีฮือ ใช่ไหมอ่ะ ปลาอีฮือใช่ไหม
ปลาหมึก
ปลาหมึก บ้านพี่เพชรเรียกปลาอีฮือ
อืม
พ่อก็ไปหาว่าปลาอีฮือคืออะไร ไปบ้านพี่เพชรใหม่ๆ นึกว่าปลาที่มันพันธุ์ใหม่ออกมา
ปลาสายพันธุ์ใหม่
ไอ้น้ำจิ้มสุกี้อยู่ไหม ต้มสุกี้ร้อนๆ
โอ้ มันนี่หนาวเลยลม
เย็นแล้ว
ลมลอยๆ เลย
อ๋อ ไอ้ที่เข้ามากันเพราะหน้าปกรูปหนูบอกนะ ฮะ FC งงใช่ไหม เข้ามาข้างในมันไข่วะเนาะ มันไม่เหมือนหนูนะ คุณติ๋วดูรูปหน้าปกหนูดิ
เห็นแล้ว งงเลยหนูน่ะ
มันมาจากไหน
มันจะเอารูปมันนั้นมาให้ เอาใส่ป้ายอะนะ เดี๋ยวพอใส่ให้แล้วเดี๋ยว ไม่ ไม่ ไม่
อย่าลูกค้าแล่นเหรอ
รูปเป็นไทยในห้องบ้านเรื่องอะไรน่ะ
เข้าใจนะ เมื่อสมัยก่อนโทรศัพท์ไม่มีแอปนะ อันนั้นหน้าสดๆ นะ FC ไม่ใช้แอปนะ โปรดเข้าใจด้วยนะ เมื่อก่อนไม่มีโทรศัพท์ใช้แอปนะ มาไม่ทันนะโทรศัพท์ เอ้ย เอารุ่นไหนถ่ายเนาะอันนั้น ไม่ได้ใช้แอปเลยนะรูปนั้นน่ะ
แต่แกะให้ยังหลายคนละ
อ๋อ
ยกมือเด้อ
เนื้อหมดพร้อมความสั่งสองถัง
โอ้ เบาเลย
เอามาเบายัง
ใส่มันเบิดก่อน
ค่อยคืน อร่อยมากนะ
แกงป่า
แกงป่าปลาคัง
แกงใต้
ใต้
ใส่หมู
ใส่ปลา
ไม่มีหมูเลย
นี่ปลาคังนี่ ใส่สองอย่าง
เอาละ
อ่ะ
หมู
ใส่ทั้งปลา ใส่ทั้งหมู ปลาน้อยอะ <laughs> พี่ติลีน่า
มานะครับ
ว้าว
ลมเลย
หนาวอะ
หนาวเลยมัน
มีบรรยากาศ
อุ่นไปเนาะ
บรรยากาศเนี่ย FC ได้ไหมเนาะ เข้ามา มีคนมาลานหน้าลานพ่อปู่เยอะนะ อร่อยแล้วเค็มมาก กินข้าว กินข้าว อร่อยไหม ไม่ต้องสงสัย พี่เพชรอาจจะกินข้าวสายกว่าคนอื่นกันบ้าง
ก็กินกาแฟไป
เดี๋ยวไปหามะขามมาจิ้มน้ำปลาร้าเนี่ยอร่อย เล้ง
น้องอะไร
ฮะ
หมากกระทันเนี่ย
หมากกระทันก็ได้บอก
หมากทัน
มันไม่หมดต้นไหมล่ะบอก
ต้นนี้หมากทันหวาน
ไม่หมดต้นไหมล่ะบอกน่ะ คนนู้นก็จอด คนนี้ก็จอด
ไม่หมดหรอก ดกจะตาย เต็มต้น
เยอะอยู่นะพี่ มันยังไม่สุกหมดอะนะ มันไม่ ไอ้นั่น มันไม่พอกิน เอาเลยเนาะ
ไอ้คนกินกาแฟมันก็หิวข้าว
เริ่มตากแบ่งกันแล้วบัดนี้
เริ่มตากแดดแล้วเนี่ยบัดนี้
บ่ปลา
ลวกปลา นี่ นี่ไงปลา
เออ
บ่เอาหรอกมันๆ น่ะ โอ้ย กินซะมั่งเถอะมันๆ น่ะ โอ้ เมียอยู่เนาะ แสดงว่าเกิน ตักมันให้คนอื่นเขา จะกินก็กิน ไม่ต้องมาเรียน <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวตกโต๊ะ
แต่ก่อนจะตักกินเองใช่ไหมพี่
ใช่ จะตักกินเอง เห็นครูติ๋วหันมามอง รีบเขี่ยมาทางนี้ โอ้ อ้วนเอ้ย เนียน
หมูอยู่ตอนใหญ่นะหมูอะ ใส่ปลาใส่หมู
ปลาทำหมูขอโทษ คิดว่าวันนี้คนจะมีเยอะ เพราะมัน
มีเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละอย่าไปคิดไปก่อน
เรามีออเดอร์ได้วันนี้
ไม่รู้
มีออเดอร์ยังค้าง
เดี๋ยวต้องไปแต่งตัวสวยๆ FC เดี๋ยวป้าสกลนครจะมาเยี่ยม FC จากสกลนคร
ใกล้ๆกันเนี่ย รู้สึกเคยเห็นแกมา ไม่อยู่ใคร
เบียร์ ถ้าเบียร์อยู่เมื่อวานเบียร์จะได้ช็อตเด็ดจาก FC แน่เลย
อยู่ที่ไหนอะ
เบียร์ไม่อยู่
อยู่บ้านอะ
ที่กดเงินหน้า กดเงินหน้าตู้ ATM ใช่ไหมที่เจ้าเข้าไปก่อนใช่ไหม
อืม
FC มา
อืม
เขาเอาสูตรเกี๊ยวพี่เพชรไปทำเกี๊ยวขาย
อืม
เขาตกงาน เดี๋ยวพี่นัดว่าจะไปเยี่ยมเขาอยู่
อืม อยู่ไหนอ่ะ
เขาอยู่ตรงค่ายทหารอะอยู่ตรงไหนค่อยไม่รู้จัก
เกี๊ยวทอดเกี๊ยว
อืมเกี๊ยวน้ำ
เกี๊ยวน้ำ
พี่เพชรทำคลิปไง สอนวิธีทำเกี๊ยวน้ำไง
อืม
เกี๊ยวน้ำคือเกี๊ยวเหลืองมาของทอดบ่
อืม
เออนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นแบบ
เป็นเกี๊ยวน้ำเดี๋ยววันหลังจะทำให้กินเกี๊ยวน้ำอ่ะ
เหลืองๆอะนะจะไป ต้มอ่ะ
ไม่รู้จักเกี๊ยวน้ำบอก
อืม
ไปอยู่สายมันเนี่ย
เคยกินอยู่เพื่อนน่ะ
มีแต่เอา มาทอด
อืม
จะไม่ได้
อืม แล้วทำ
ที่เอาไปห่อเหลืองๆแล้วก็มีน้ำซุปนะเพื่อน
อืม
เออ
เออ
เข้าใจป่ะ อืม
ทำทรงทำทรงอยากกินได้นะ แมันบอ
อืม ไม่ใช่
เราเอาหมดจริง
เขากำลังคิดไม่ออกว่าเขาจะทำอะไร เขาตกงาน
อืม
เบียร์ทำเนียน FC บอกทำเนียนพี่ปานาแม่ปานาเนียน
ทำเนียนทรงอยากลองซิมเบิ่งนะล่ะ
ไม่รู้จริง เกี๊ยวก็คือเกี๊ยวทอดเนี่ยเคยทอดเกี๊ยวกินเนี่ย
ต้มเกี๊ยวเนี่ย
ไม่เขาทำแบบเป็นอะไรใส่
อยู่น้ำ
อะไรต้มเอาใส่
บะหมี่ไทยสิบะหมี่เกี๊ยวอ่ะ
เนื้อ น้ำซุปเอา
อืม
เออแบบนั้นอ่ะ
เออทำมาอะไรกับ
อืม
มันมีกับ หูอยู่แบบนั้นนะ
อืม
ห่อใส่กุ้งมา
อืมกุ้งก็ได้ปูก็ได้
อืม
หมูก็ได้
หมูก็ได้
โอเคทุกคนก็อิ่มแล้วนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับในการรับชมครับ
ไม่หวานมากหรอก